แก้วทะเลทรายลิเบีย กลางทะเลทรายอันแห้งแล้งของลิเบีย มีสิ่งหนึ่งที่สะท้อนแสงอร่ามท่ามกลางผืนทราย นั่นคือแก้วธรรมชาติสีเหลืองทองใสที่เกิดจากพลังงานมหาศาลระดับจักรวาล เราเรียกมันว่า Libyan Desert Glass และพบได้เฉพาะใน Great Sand Sea ซึ่งเป็นบริเวณชายแดนระหว่างลิเบียและอียิปต์ มันกระจายอยู่ในพื้นที่กว้างมากกว่า 6,500 ตารางกิโลเมตร ซึ่งแก้วทะเลทรายเหล่านี้มีรูปร่างไม่แน่นอน มีทั้งก้อนเล็กๆ ไปจนถึงแผ่นใหญ่กว่า 25 กิโลกรัม นักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีว่ามันอาจเกิดจากการระเบิดของอุกกาบาตในอากาศ หรือการชนโดยตรงของอุกกาบาตและตกลงมา ซึ่งในประวัติศาสตร์ มีการใช้แก้วทะเลทรายนี้เป็นเครื่องประดับของฟาโรห์ตุตันคาเมนด้วย ซึ่งเรื่องนี้แสดงให้เห็นว่าชาวอียิปต์โบราณรู้จักและให้คุณค่ากับสิ่งนี้มานานกว่า 3,000 ปีแล้ว